วัน ที่สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาอีกสิบนาทีแปดโมง กลับมาบ้านวังน้ำเขียวหลายวันแล้ว ฝนตกทุกวัน ผมกลับมาเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเป็นวันที่ฝนไม่ตก พอยี่สิบเก้า สามสิบ ตกตลอด มันหยุดให้วันที่หนึ่งวันหนึ่งวันที่สองตกอีกวันที่สามตกอีก วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า ฟ้าด้านนี้ค่อนข้างใส แต่แพนมาด้านนี้ มีเมฆดำอยู่เป็นหย่อมๆก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า คือปัญหาฝนตกเนี่ย มันคือทำให้ เราออกไปไหนไม่ได้ นะฮะ แต่ข้อดีก็คือว่าต้นไม้งอกงามดี ไอ้ต้นที่แบบว่าไม่รู้จักไม่รู้จักเนี่ย ตอนนี้รู้จักแล้วอันนี้คือต้นหม่อน อันนี้ก็ต้นหม่อน อีกต้นก็ต้นหม่อน อีกต้นก็ต้นหม่อนทำไมมันเอาหม่อนมาปลูกเยอะจังวะ หม่อนนี่มันทำอะไรกินได้บ้าง นอกจากเอาใบมาเลี้ยงไหม อ๋อเขาว่ามันทำไวน์ได้ ตอนนี้นี่น้ำเต็มบ่อเลย ขึ้นมาแบบ เกือบจะล้นตลิ่ง ไอ้บ่อใหญ่เนี่ย ที่มันลึก ประมาณสักแปดเมตรถึงสิบเมตรเนี่ย เนี่ยเริ่มล้นตลิ่งขึ้นมา เมื่อวานนี้มันล้นมา เกือบจะเชื่อมสองฟากกันเลย แต่วันนี้มันลดไปแล้วเพราะเมื่อคืนฝนไม่ตก ซึ่งก็เป็นเรื่องดี ถ่ายให้ดูต้นมะยงชิด ไอ้ต้นนี้ที่แรกคิดว่ามันจะงอกงามสมบูรณ์ แต่ปรากฏว่าดูมัน มีใบใหม่งอกออกมาเหมือนกันเนี่ยช่อเนี้ย แต่ต้นมันไม่ใหญ่เท่าที่ควร นะฮะ ถ้าเทียบกับอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเดินไปถ่ายให้ดู เนี่ย ต้นเนี้ย ซึ่งที่แรกเนี่ยต้นเนี้ยผมนึกว่ามันจะตาย แต่ใบมันใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้ ผมว่าน่าจะสองเท่าได้ นี่ฮะใบใหญ่มาก หญ้าขึ้นรก ผมไปกรุงเทพคราวที่แล้วประมาณยี่สิบวัน หญ้าขึ้นรกมากส่วนต้นกล้วยนั้นต้นใหญ่มาก แต่ว่าเดินไปถ่ายให้ดูใกล้ๆไม่ได้ดินแฉะมากฮะ เดี๋ยวจะล้ม ไอ้ต้นนี้ต้นอะไรไม่รู้นะฮะ ใบเนี่ยใครรู้ก็เม้นมาบอกหน่อย ผมก็ลืมถามเติมไว้แต่ที่ประหลาดก็คือว่า เพื่อนๆเห็นไหมมันมีไอ้ไอ้ไอ้ต้นเนี่ยที่ใบใหญ่ๆเนี่ย มันเป็นไม้ที่เราเอามาพิงไว้นะ คือตอนที่ปักลงไปเนี่ยมันมีแต่กิ่ง คล้ายๆกิ่งเนี้ย แต่ไอ้กิ่งนี้ไม่เป็นใบงอก แต่ไอ้กิ่งเนี้ยใบมันงอกงามออกมา งอกงามมากไม่รู้ว่าต้นอะไร มาดูเห็ดครับ งอกมาอีกก้อนหนึ่งแล้ว ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่กว่าที่เขาขายกันในตลาด เกือบสองเท่า เดี๋ยวต้องเด็ดไป ส่วนไอ้ก้อนอื่นๆเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันจะงอกออกมาอีกไหม ผมมาอยู่นี่ผมเด็ดไปสองเที่ยวแล้ว นะฮะ เห็ดนี่ก้อนละแปดบาท โคตรคุ้ม วิธีเด็ดก็เอามือจับเนี่ย แล้วก็บิดมันออกมา เนี่ยฮะ ได้มาแล้ว ดอกใหญ่มาก มาที่บริเวณต้นกะเพราอีกแล้ว เวลานึกไม่ออกว่าจะกินอะไรก็ ตัดกิ่งกะเพราไป ไปทำกินผัดกะเพรานะฮะ มีอยู่สามต้น ต้นมันเตี้ยๆทั้งนั้นเลย แต่ใบดกมาก เนี่ย เดี๋ยวก็จะตัดไปกิน ทีนี้เวลาตัดเนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้กรรไกรพิเศษ กรรไกรสำหรับตัดกิ่งไม้ก้านไม้ นี่ฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่เห็ดที่เก็บเมื่อเช้าเนี่ย ใส่ไปด้วย เดี๋ยวผัดเสร็จแล้วถ่ายให้ดูอีกทีครับ ถ่ายให้ดูฮะ กะเพรานี่เด็ดมาแบบเพียบ แล้วก็นี่เห็ดนางฟ้า ที่เก็บมา เอ่อ ไม่ได้ใช้หมด เหลือไว้หน่อย เดี๋ยวว่ากะว่าไว้ทำต้มยำ อันนี้เนื้อไก่ ทำกะเพราไก่ นะฮะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วถ่ายรูปให้ดู เสร็จแล้วครับ ผัดกะเพราไก่ใส่เห็ดนางฟ้า เดี๋ยวจะกินคู่กับไข่เจียวครับ